สวัสดีค่ะ ดิฉันวนาพรศิริมงคลค่ะ เป็นคนอินทประมูลหมู่ที่สองค่ะ ก็เรื่องของต้มปลาร้าหัวตาลนะคะ ที่อินประมูลเนี่ยก็จะมีประมาณเดือนห้าเดือนเมษาพฤษภามิถุนาค่ะ สมัยดั้งเดิมเลยนะคะ ที่โพธิ์ทองเนี่ยจะจะดังของเรื่องต้นตาลเพราะเรามีเยอะมากขึ้นตามท้องไร่ท้องนาค่ะ ถ้าออกทุ่งก็คุณอินนะคะ ออกทุ่งทั้งหลังเนี่ยวิ่งเส้นดำไปเนี่ยจะเห็นต้นตาลเยอะมาก สมัยก่อนจะมีดงตาลห้าร้อยซึ่งจะเป็นห้าร้อยต้น คนขึ้นก็จะเยอะในหมู่นี้เนี่ยถ้าเป็นงานประจำปีคุณอินเนี่ยเขาก็จะเฉาะขายกันประมาณเมษาพฤษภาอะไรเงี้ยต้นตาลที่นี่ตอนนี้จะลดปริมาณลงตาลห้าร้อยนี่จะเหลือประมาณสักไม่ถึงร้อยต้นแล้วค่ะ แต่ว่าขึ้นใหม่เยอะมากเป็นอะไรที่เขาให้เช่า คนที่มีเจ้าของตาลก็จะให้เช่า ตอนนี้คนที่ทำตาลจะเหลือแค่สองสามคนเท่านั้นเองในหมู่บ้านนี้ จะมีการทำเรื่องเกี่ยวกับพวกอาหารการกิน อย่างเช่นลอนข้างในก็จะทำเป็นลูกตาลลอยแก้ว แล้วก็เป็นผลไม้ที่ผ่าแล้วก็กินสดได้เลยอะค่ะ แล้วนี่ก็อย่างหัวเขาเนี่ยก็จะมาทำแปลเป็นอาหารของไทยเรียกว่าต้มปลาร้าหัวตาลค่ะ โดยสมัยก่อนๆเนี่ยก็จะมีรุ่นตั้งแต่แม่ทวดเลยเขาจะทำมาตลอดนะคะ คืองานใหญ่ๆ อย่างเช่น งานบวชงานแต่งหรือว่างานวัดอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะมีต้มปลาร้าหัวตาลหม้อใหญ่ๆ ซึ่งจะใช้ของประมาณปลาแห้งหรือว่าปลาย่างอะไรเงี้ยค่ะ ปัจจุบันนี้ก็เป็นสมัยรุ่นที่สี่ของจำนวนลูกหลาน ก็จะเปลี่ยนมาเป็นหมูสามชั้น แต่ว่าเครื่องแกงก็ยังใช้เป็นเป็นของเก่าอยู่ แล้วก็มีเรื่องพวกของเนื้อปลาแห้งปลาแห้งได้หรือว่าปลาทูก็ได้นะคะ ปัจจุบันจะใช้ปลาทูโดยโดยมาก จะมีความหอมและอร่อยมาก นี่ก็คือวิธีการทำนะคะ ก็มีพริกไทยเม็ดค่ะ แล้วก็มีกระชาย อันนี้เครื่องแกงนะคะตำทุกอย่างด้วยกันค่ะ มีตะไคร้ซอยตะไคร้ใส่หน่อยค่ะ อันนี้คือเครื่องแกงของต้มปลาร้าหัวตาล อันนี้หอม อันนี้ใส่พริกค่ะ พริกอันนี้ใส่ได้ทั้งหั่นในนี้ แล้วก็เวลาแกงเสร็จแล้วก็เอาไปโรยหน้าได้ด้วยนะคะ เพิ่มรสชาติ อันนี้พอตำให้ละเอียดแล้วนะคะ ก็จะใส่เนื้อปลาทูเพื่อจะได้เป็นแบบเครื่องแกงทำให้น้ำแกงเข้มข้นแล้วก็หอมค่ะ ค่ะตอนนี้หัวตาลอันนี้นะคะ เราก็จะต้องมาหั่นให้บางๆ ปอกแล้วหั่นนะคะ แล้วจะได้เป็นตาลสุกประมาณนี้นะคะ อันนี้ อันนี้คือลวกแล้วเรียบร้อยไม่มีรสขื่นขมแล้วค่ะ ตอนนี้แกงก็จะอร่อยมากค่ะ อันนี้ใบมะกรูดก็จะเอาไว้โรยในในในน้ำแกงนะคะ เวลาเราแกงเสร็จเราก็จะต้องโรยไม้กรูดแล้วก็พริกแห้งนิดนึงเพื่อความสวยงามนะคะ แล้วก็หอมเป็นรสเป็นหอมเป็นสมุนไพรไทยอะค่ะ ตั้งแต่คุณทวดอะค่ะ คุณทวดก็จะมีส่งต่อมาให้คุณยาย คุณยายก็เป็นคุณแม่ ซึ่งสมัยก่อนเขาจะทำกันตามตามงานวัด งานประจำปีงานใหญ่ๆอะไรประมาณนี้ค่ะเขาเรียกว่าต้มปลาร้าหัวตาลนะ คนสมัยก่อนจะมีใส่ปลาร้าด้วยนะคะ มันจะมีรสชาติที่อร่อยมาก หวานนิดๆ แล้วก็มีความกรุบๆของเนื้อตาลค่ะ เรียกว่าหอมแล้วกันต้องมาลองดูว่ามาลองชิมดูว่าจะอร่อยถูกใจเลยทีเดียวค่ะ เรื่องของเมนูอาหารนี้นะคะ ส่วนมากแล้วอ่ะจะทำกันประมาณเสาร์อาทิตย์หรือว่าตามออเดอร์ ซึ่งเนี่ยบ้านตรงนี้ค่ะจะเป็นแหล่งที่ทำที่รสชาติดี ลูกตาลเนี่ยถ้าเป็นงานคุณอินก็จะมามาว่าคุณอินจะได้กินลอนตาลหวานดี จะเป็นเพลงที่มีร้องอยู่เลยนะคะ แล้วก็พวกของต้มปลาหัวตาลนี่ก็ทั้งจังหวัดอ่างทองนะ ไม่เฉพาะที่โพธิ์ทองจะมีการทำซึ่งอยากกินที่ไหนก็จะมีนะ มีแหล่งร้านอาหารก็จะมีอย่างที่ว่าคุณอินนี่ก็สามารถสั่งได้ที่บ้านผู้ช่วย ถ้าจะทานนะคะ เขาทำให้เป็นหม้อเลย